อย่ายุ่งไม่พูดแน่นอน ยินดีรับ ยินดีรับฝึกได้ ต่อไปง่ายขึ้น ว่า เราไม่รู้เรื่องโอ้ขอโทษนะ ไหว้เขาด้วย ดูสิเขาตลาดเขาที่ไหนว่าเขาพูดอย่างนั้นเราเขาพูดอย่างนั้นเราทำดีได้ เอาขอโทษเขามอบเลย ฝึกได้ไม่ใช่เขาทำไมถูกว่าเราแต่สมมติว่าเราไม่รู้เรื่องเราได้ เอาถ้าอย่างนั้นเราขอโทษ มอบเลยแต่เราไม่รู้เรื่องแต่ใช่แล้วเขาทำไมถูกเอายอมรับเขาทำไมถูกพูดว่า เอาแต่เราทำถูกได้ออกเลยขอโทษนะไหว้เขาด้วยเป็นผู้หญิงด้วย โอ้ขอโทษนะ คนนั้นฉลาดมากเลยก็เนี่ยเป็นธรรมดาไม่ยอมเป็นอย่างนั้นนะ ใครทำไมถูกเราทำถูกก็ได้ ไม่ทำได้รักษาได้ให้อภัยได้อย่าพูดอะไรนักหนา ใครทำไมถูกเขาทำไมถูกเราทำถูกก็ได้ ขันติเป็นสำคัญมากโยมยินดีโอกาสบ่อยเท่าไรดีมากเลยกันอย่างนักหนาต่อไปง่ายขึ้น ใครทำไมถูกไม่เป็นไรเราทำถูกก็ได้ แล้วแต่เราเท่านั้นเองเขาจะว่าเราสมมติว่าเราไม่รู้เลย ขอโทษ ว่า ดีมากเลยเป็นนักหนา ฝึกได้ ไม่ เอาสวัสดีโยมมาตั้งแต่ที่เท่าไหร่ อย่ายุ่งไม่พูดแน่นอนนะเราเหมือนกันจะยุ่งเท่าไหร่ดีมากเลยกันไม่เป็นไรอย่าว่างมาก็ไม่มีประโยชน์และฝึกได้ ไม่ได้ไม่ได้เอาสวัสดีทุกคนนะ